ครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาแหมถึงแหมจุดหนึ่งแล้วครับเป็นจุด อยู่ฝั่งทิศตะวันออกฮะก็คงเกือบจะถึง ประตูน้ำในฝั่งทิศตะวันออกที่ใกล้จะถึงเขตห้ามล่าแล้วฮะ เนี่ย บริเวณจุดนี้ ยัง ถม ได้นิดหนึ่งอยู่นะฮะ ฝั่งนี้ดินยังถมมาเต็มพื้นที่นะ แต่จุดที่ผมยืนอยู่นี่น่าจะเป็นจุดธงแดงที่ช่างขาวบอกเมื่อกี้นะว่าน่าจะเป็นอัน เส้นกลางของถนนนะฮะแล้วก็จากถนนนี่มาแห่มประมาณ สี่เมตร เก้าสี่ก็น่าจะแปด เก้าเมตรบ่เกินสิบเมตรครับนี่ฮะ ก็น่าจะเป็นฝั่งด้านนอกของถนน นับจากตรงกลางนะ ซึ่ง การทำงานของกรมชลก็เร่งอยู่นะฮะแล้วก็พื้นที่ที่ ขุดไปแล้วตอนนี้ตีเอาดินขึ้นมาถมไว้ตั้งบนนี้อาจจะเป็นจุดที่เป็นเขตน้ำลึกต่อจากเขตน้ำลึกเดิมนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็มีการขุด ได้ค่อนข้างเยอะแล้วฮะ ระดับความลึกนะฮะก็จะมีการไล่ระดับ จากห้าเมตร ขึ้นมาเป็นขั้นบันไดครับ ลึกสุดห้าเมตรนะฮะแล้วก็ด้านบนนี่จะเป็น หนึ่งถึงสอง เมตร นะแล้วก็ขึ้นมาบนบนถนนเอ่อบนถนนตะลิงขึ้นไปแล้วก็เป็นเกาะขึ้นข้างบน ดูจากจุดนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่า พื้นที่ จั่นดินที่ขุดนะฮะถ้าสังเกตดีๆมันจะเป็น หลายสีหลายจั่นเหมือนกันนะฮะ ซึ่ง ผมก็มีข้อสงสัยในเรื่องของการที่ผมได้ไป พบกล่องทราย ดินที่ปนทราย หรือว่าจะเป็น ก้อนทรายที่อันจุด เขาที่เขาเรียกว่าเล็งทรายที่ข้างเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายที่สำนักงานกับอันเชื่อมต่อระหว่าง ครัวหนองเล็งทรายกับสำนักงานเขตห้ามล่าก็จะมีกล่องทรายอยู่แล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจุดที่เป็นชาวบ้านใจเดินสัญจรไปมาในอดีตแล้วก็เรียกตรงจุดนั้นว่าเป็นเล็งซ้ายนะเป็นสันซ้ายที่ใจเดินทางได้ ผมก็เลยสันนิษฐานไว้สองข้อนะว่า ทรายที่มันอยู่ในบริเวณนั้นมันมาจากธรรมชาติหรือว่ามาจากการนำมากองไว้ของคนนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อสันนิษฐานของผมที่ว่า น่าจะอาจจะเกิดอาจจะเกิดจากคนนำมากองไว้ก็เพราะว่าอัน บริเวณนั้นคนเฒ่าคนแก่บอกว่าเคยเป็นวัดเก่านะผมก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นทรายที่เพิ่นนำมาเข้าวัดมาทำเป็นเจดีย์ทรายหรือเปล่านะฮะ แต่จำนวนมันคงจะปริมาณเยอะมากครับเพราะว่าสังเกตจากการขุด ดินไปหลายลึกไปหลายเมตรก็ยังมีทรายอยู่แสดงว่าทรายนี่มันจะต้องทับถมกันเป็นเวลานาน ก็มีข้อสันนิษฐานที่สองว่าอาจจะเกิดจาก การทับถมโดยธรรมชาติ อาจจะเป็นทรายที่ถูกชะล้างมาจากภูเขาไหล ลงมานะเพราะว่ามันจะเป็นเกล็ดทรายเล็กๆนะไหลมาตามร่องทางร่องทานจนมา ค่อนกันอยู่ที่หนองนี่เพราะว่าหนองเล็งทรายเป็นจุดที่เป็นแอ่งกระทะรองรับ น้ำฝนที่ไหลมาจากนะฮะดอย ฝั่งดอยแม่ปื้มนะฮะ นี่ฮะ ทางทิศตะวันออกแล้วก็ แหมฝั่งหนึ่งก็เป็นดอยหลวงครับฝั่งทิศตะวันตก คือทั้งสองฝั่งเนี่ยเวลาฝนตกน้ำหลากมามันก็จะมา ไหลลงมาค่อนที่หนองเล็งทรายตรงนี้ ก็เลยสันนิษฐานข้อที่สองว่าอาจจะเกิด จากธรรมชาติ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต้องมาหาเหตุผลหักล้างว่ามันจะเกิดจากอะไรอย่างกันแน่ แล้วก็สังเกตจากจั้นดินนะฮะ จั้นดินตีคุด เขาจะเห็นเป็นจั้นๆเลยครับ นี่ฮะ สีมันจะแตกต่างครับสีเข้มสีจาง เอาไว้เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะลองเดินสำรวจดูชั้นดินว่า นอกเหนือจากจุดที่ผมปะทรายแล้วมันจะมีจุดไหนที่ ปะทรายแหมกอนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดจาก ธรรมชาติ ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีหลายจุดที่มีทรายอยู่เพราะว่า ทาง ไหลของน้ำจากดอย ทั้งสองข้างนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง ดอยหลวงหรือว่าเป็นดอยทั้งดอยแม่ปื้ม ทั้งบ้านเรา มันมีหลายช่องทางที่น้ำไหลเข้ามาหาหนองนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการไหลจากดอยผมคิดว่าน่าจะมีทรายอยู่หลายจุด ในบริเวณหนองเอาไว้เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปในเรื่องของการ เสาะหาหลักฐาน เพื่อมายืนยันว่า นอกจาก จุดที่เราปะทรายแล้วมันมีจุดไหนที่มี ดินหรือมีทรายแหมกอนะฮะแต่วันนี้ผมก็คงจะปิดท้ายของ การสำรวจอัปเดตการขุดลอกหนองเล็งทราย เอาไว้คลิปนี้ก่อนนะฮะเอาเตาอี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว ผมก็คงจะต้อง เดินทางกลับไปเอาถุงเอามาใส่หากบัวที่เก็บไว้ เอาละเหมือนบ่ได้ครับเดี๋ยวมันนกมันจะเอามากินหมดนะฮะ ก็ถือว่าได้สักมือหนึ่งก็ยังดีครับเป็นรางวัลการ สำหรับการเดินทางในวันนี้เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ผมจะได้กินบัว หนักเป็นพิเศษและกว่าจะได้กินแหมกำคงจะ หาหายากแล้วครับอ่า โอเคถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับ G.Folk Sport on Tour วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ